ออฟถ่ายรูปลงมั้งแล้วก็ทำเงี้ย แล้ว มันมีครั้งหนึ่งที่ฉันทำลงอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็แบบว่านักข่าวก็ไปลงว่าแบบพิษศัลยกรรมอ๊อฟ ปองศักดิ์พิษศัลยกรรมฉีดโบท็อกซ์เยอะเกินไปอะไรเงี้ยแล้วกล้ามเนื้อมันก็เลยผิดส่วนคือเอามาแกล้งทำ
ใครที่ดูโซเชียลหรืออะไรก็จะรู้เรื่องนี้ดีว่าตาคุณเนี่ยเวลาร้องเพลงหรืออะไรจะชอบมีคนมาเลียนแบบแล้ว
ตาโตตาแข็งตาอะไร
ตามัน
ตาแข็ง
อย่างงี้ใช
โปน
จะโดนเพื่อนล้อหนักมากว่าตาตึงเขาเรียกตาตึงโบ
่ ตาตึงโบ
เคยแบบตึงขนาดตาล็อกเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นอนาออฟแกล้งทำ
อ๋อเหรอ
ใช่ออฟแกล้งครับ
อันนี้นี่ยังแกล้งอยู่เลยฮะเนี่ย นี่ผมกลัวมันตาคุณมันกระเด็นใส่หน้าผมนะเนี่ย
ไม่คือตอนนั้นน่ะออฟถ่ายรูปลงมั้งแล้วก็ทำเงี้ย แล้ว มันมีครั้งหนึ่งที่ฉันทำลงอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็แบบว่านักข่าวก็ไปลงว่าแบบพิษศัลยกรรมอ๊อฟ ปองศักดิ์พิษศัลยกรรมฉีดโบท็อกซ์เยอะเกินไปอะไรเงี้ยแล้วกล้ามเนื้อมันก็เลยผิดส่วนคือเอามาแกล้งทำ แล้วแกล้งทำจน <laughs> ผู้กำกับซีรีส์อ่ะผู้กำกับซิทคอมอ่ะเขาถึงขั้น ให้เราเล่นแบบเนี้ยหนึ่งตอน
ตาอย่างนี้เลย
ตาอย่างเงี้ยหนึ่งตอนคิดดูดิเราเหนื่อยมากพี่หอยมันทรมานมันต้องเกรงมันกล้ามเนื้อแล้วเราก็แบบทำไม่ได้
มันเป็นเรื่องกล้ามเนื้อ ไหนพี่หอยลองทำดิ มันทำไม่ได้นะมันยากนะ
มันยาก
ไม่ได้อะ ปากต้องไปด้วยนะปากมันไปด้วย มันไม่ได้อะจริงๆโทษนะแล้วจริงๆก็ฉีดนะต้องฉีดนะ
ฉีด ฉีดครับ
ฉีดก็แต่มันไม่ได้เป็นเราไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่ได้เป็นเราแกล้งทำ
แล้วเวลาร้อง
ทำอะไรมั่งทำอะไรมั่ง เสพติดไหมถึงขนาดเสพติดไหมเรา
ไม่หยุด
นี่เขา confirm แล้วเขาไม่ได้เสพติดจริงๆไหมว่า 2 เดือนครั้ง
ไม่ได้เสพติด เดือนละครั้ง
อ่ะเสพติดค่ะ
เอาเหรอนี่คือเรื่องเสพติดเหรอ
เสพติดค่ะเดือนเลย
ผมคิดว่า2 เดือนนี่เดือนละครั้งเลย
เดือนละครั้งก็เดือน
ส่วนใหญ่หนักที่ไหน
หนักที่ตาเราริ้วรอยส่วนใหญ่ริ้วรอยครับ
อ๋อ แต่หน้าคุณเนียนกริบมากเลย
ผิวเป็นคนผิวดีตั้งแต่เด็ก
เป็นคนผิวดี
นิสัยล่ะ
ๆสันดาน
อันนี้เขาไม่เรียกเสพติดเขาเรียกว่าเป็นประจำเขาเรียกกิจวัตร
กิจวัตร
ไปข้อต่อไปค่ะ
ครับได้ฮะ โดนไป2 อัน
โดนไปแล้วที่ระเบิดไว้
โอ้ย เอาไปครับ
ใจเร็ว
ใจเร็ว
ใจเร็วหรือใจเร็วหรือไง
ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ
คุณเป็นคนที่ใจเร็วมากเจอกัน3
ครับ
วันก็รักเลย
คือเอาจริงๆแล้วว่าเป็นคน
เดี๋ยวนะ 3 วันหอมว่านานไปนะถ้าคนอย่างมันอะ
ทำไมอ่ะทำไม
มันเร็วมันเจอหน้ามันรักได้เลย
ใช่
เหรอ
พูดคำว่ารักได้เลยนะ
รักคุณง่าย
ใช่ ใช่เป็นคนรักคนง่าย
เหงาหรือว่าเหงา
ผมชอบคุณ ผมชอบ
ไม่คือเป็นคนแบบเป็นคนอ่อนไหวกับคนง่ายอะไรเงี้ยเป็นคน ไวต่อความรู้สึก
ซึ่งจริงๆออฟเป็นคนที่พื้นฐานไม่ได้ขาดความรักนะ ครอบครัวอะไรเงี้ยแม่พี่สาวก็อบอุ่นก็รัก แต่มันก็ยังโหยหาความรัก
ใช่ไม่คือเอาจริงๆแล้วเป็นคนขี้อ่อนไหว อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าเวลาอยู่ใกล้ใครใครทำดีกับเราอะไรเงี้ยคือไปโฮสไม่ได้เลย
ทำไม
เราจะรัก
อ๋อเขาจะเป็นคน host เขาจะเอาใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีคนเอาใจใส่เราอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าแบบ
พอมันตัวเล็กอะพอมันได้ตัวเป็นตัวเล็กๆ
ใช่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาดูแลทรีตเราดีอะไรเงี้ย